สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ๋มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ๋มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้อุ่มมาพร้อมกับข้อความจากจักรวาลที่ต้องการจะส่งตรงถึงคุณในตอนนี้ โดยที่อุ่มได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงานนะคะ แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ แล้วก็การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น timeless คือคุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ วันนี้เสียงของอุ๋มจะอู้อู้อีอีนิดนึงนะคะ เออเพิ่งหายจากไข้หวัดค่ะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันแล้วกันเนาะ อืม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกันนะคะ อุ๋มจะขออนุญาตแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนค่ะ อุ๋มขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละเรามาเริ่มกันที่ข้อความแรกนะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราโคสำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรที่ต้องรู้ในตอนนี้บ้างคะ Autumn Release the old and rest. Wise One นะคะ Grow within your current situation. สำหรับข้อความแรกนี้นะคะจักรวาลอยากจะแนะนำคุณนะคะ ให้คุณเหมือนกับว่าเออแบ่งเวลานะคะ อยู่กับตัวเอง คือในในไพ่ทั้งสองใบนะคะ มีกาอ่าแล้วก็มีนกฮูกนะคะ กาสำหรับอุ่มเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของผู้ส่งสารทางจิตวิญญาณนะคะ เกี่ยวข้องกับแบบเวทมนต์คาถานะคะ แล้วก็ในส่วนของนกฮูกเนี่ยนะคะ อุ่มมักจะนึกถึงแบบว่า ปัญญาญาณหรือปรีชาญาณนะคะอ่านั่นหมายความว่าคือถ้าเกิดคุณคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองไม่ว่าจะจะเป็นการทำ self reflection นะคะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะหรือท่องมันตราหรือฟังเพลงเลกินะคะแบบพวก relaxing music อะไรอย่างเงี้ยคือเมื่อใดที่ที่คุณอยู่กับตัวเองอ่ะคุณจะได้ยินเสียง inner voice ของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นและที่สำคัญคือคุณจะได้รับดาวน์โหลดสารนะคะจาก higher self หรือหรือจักรวาลนะคะหรือเทพเทวดาที่คุณเคารพรัก เพราะว่าในในในภาพเนี่ยมีสัตว์ปีกมานะคะสองชนิดเลย แล้วเราถ้าเกิดพูดถึงสัตว์ปีกนะคะ อุ่มนึกถึงธาตุลม ธาตุลมคือความคิดตรรกะการสื่อสาร แล้วก็เมื่อพูดถึงดาบนะคะที่ถูกนำมาใช้เป็นสัญลักษณ์สำหรับธาตุลมในไพ่ทาโร่นะคะ นั่นก็หมายความว่าดาบเนี่ยมีสองความหมาย ดาบสามารถใช้ในการพิทักษ์รักษาปกป้องคุ้มครองดูแลความยุติธรรมนะคะอ่าหรือในทางกลับกันดาบเนี่ยถ้าเกิดทำนำมาใช้ในทางที่ผิดก็อาจจะทำร้ายคนอื่นหรือทำร้ายผู้บริสุทธิ์ได้ด้วยเช่นกัน เพราะต้องบอกว่าสำหรับหลายๆคนนะคะช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนกับว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายนะคะอ่าระหว่างการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะระหว่างอดีตของคุณกับอนาคตของคุณแล้วตอนนี้คุณเหมือนแบบอยู่ตรงกลางอะค่ะการที่คุณคุณเหมือนกับว่ายังยังไม่ได้หลุดออกจากออกจาก ต้องพูดว่าอ่า คุณในอดีตนะคะแล้วก็ยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่คุณในอนาคตอย่างเต็มตัว ขอให้คุณโฟกัสที่ปัจจุบันเป็นหลักนะคะอ่าช่วงของการแบบว่าเปลี่ยนถ่ายนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือคือต้องบอกว่าคือถ้าเกิด ต้องต้องพูดว่าเราจะเราจำเป็นที่จะต้องแบบก้าวเข้าสู่ chapter ใหม่ ด้วยด้วยความมั่นใจนะคะด้วยความพร้อมด้วยความเต็มใจต้องพูดอย่างนี้แต่ถ้าเกิดคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยแบบยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่แน่ใจนะคะอืม หรือยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยเออบางทีคุณอาจจะต้องแบบว่าใช้เวลาใช้เวลาตรงนี้นะคะในการอยู่กับตัวเองอีกสักพักหนึ่งไม่ต้องรีบค่ะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วอะอะไรที่มันเป็นของของคุณอยู่แล้วอะนะคะยังไงยังไงมันก็จะเป็นของของคุณอยู่วันยังค่ำหรือมันก็จะแบบเหมือนว่าหาทางเข้ามาหาคุณอยู่วันยังค่ำอะค่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ อุ่มใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องรู้ในตอนนี้บ้างคะ King of Wands นะคะ Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Swords นี่เลยเห็นไหมนะคะ เออ หลายๆคนนะ สิ้นสุด chapter เก่านะคะ ตัวตนในอดีตที่มันแบบเจ็บช้ำเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณได้ผ่านมา มันจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องของการเลิกลานะคะ กับ เอ่อ คนรักนะคะ อืม หรือการที่คุณพยายามที่จะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อืม ไม่ ไม่ว่าสิ่งนั้นมัน มันจะเกี่ยวข้องกับอะไร เพราะว่ากับ เอ่อ Pentacles นะคะ คือไพ่เหรียญก็คือเป็นในเรื่องของทางกายภาพนะคะ หรือเรื่องของเงินทองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณก็ได้ คุณอาจจะแบบว่าเออแบบออกจากที่ทำงานเก่าแล้ว แล้วก้าวมาเป็นนายตัวเองนะคะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าคุณอาจจะได้งานใหม่นะคะ แต่ซึ่ง ซึ่งสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกแล้ว เพราะว่า ไพ่ที่ขึ้นมาคือ King นะคะ อ่า ก็คือเป็นการย้ำชัดว่า เหมือนว่าคือตอนเนี้ยคุณ คุณรู้ตัวดีอยู่แล้วว่าคุณคือเจ้าชะตาชีวิตตัวเอง แล้วคุณจะเลือกใช้ชีวิตตัวเองในแบบที่คุณต้องการนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นแบบใน ในลักษณะของอัตลักษณ์หรือตัวตนของคุณ หรือการทำงานของคุณ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนอื่น มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ออราเคิลสำรับนี้ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ The Wolf นะคะ Beware who you trust แล้วก็ Earth นะคะ Utilize logic, reason and common sense ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนเนี่ย มี มีปัญหาในเรื่องของ ความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเจอคนที่ไม่น่ารักไม่จริงใจ อาจจะถูกหักหลังหรือถูกแทงข้างหลังมานะคะ อืม คุณอาจจะเจอแบบ คือ คือไพ่แล้ว เห็นไพ่แล้วอุ่มนึกถึง Seven of Swords นะคะ เออ คือ คือการที่คุณแบบเจอ เจอคนที่ เขาไม่จริงใจกับเราอะ เออ ใครเจอมันก็เซ็งเนาะ <laughs> อันนี้ผมเข้าใจนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น เรา เราจะจัดการกับพวกที่เหมือนกับว่า เป็น narcissist หรือหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะคะ เราทำได้ด้วยการแบบสงบนิ่ง <laughs> นะคะ เอ่อ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วใช้ได้จริงๆค่ะ <laughs> เออ เพราะเมื่อ เมื่อใดที่เรานิ่งหรือเราสงบอะ คนอื่นจะไม่รู้ค่ะ ว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงหรือเราทำอะไรหรือเราคิดอะไรอยู่ แต่ความนิ่งของเราเนี่ยจะทำให้เรดาร์ของเราแม่นยำขึ้นนะคะ เราจะสามารถแบบฟิลเตอร์ <laughs> เออ ฟิล ฟิลเตอร์ได้ว่าเฮ้ยแบบใครมายังไงนะคะ หรือมาในรูปแบบไหนบ้าง ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective เพิ่มเติมค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรจะต้องรู้ในตอนนี้บ้างคะ Queen of Wands นะคะ มาทั้ง King ทั้ง Queen เลยนะ อ่า มีมาอีกหนึ่ง King นะคะ กับ King of Swords แล้วก็ Two of Pentacles นะคะ อืม คืออุ๋มอยากจะให้กำลังใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าอุ๋มรู้ว่าสิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนหรือการทำงานหรือความรักความสัมพันธ์ คือเราจำเป็นที่จะต้องแบบเจอกับประสบการณ์ร้ายๆแย่ๆก่อนนะคะ เออ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้นะคะ คุณอาจจะแบบได้ยินอุ่มพูดคำนี้แบบบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเบื่อแล้ว แต่ว่า <laughs> มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ขอพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะบทเรียนเหล่านั้นน่ะนะคะ จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลพลังงานหยินหยางของตัวคุณเอง ซึ่งโอเค พอดูจากไพ่แล้วอ่ะ อุ่มรู้สึกว่าไม่น่าเป็นห่วง <laughs> เออ คุณผ่านอะไรมาเยอะ แล้วคุณได้เรียนรู้มาเยอะ ตอนนี้พลังงานหยินหยางของคุณอ่ะ สมดุลแล้วนะคะ เพราะว่าคือธาตุมา เอ่อ ต้องพูดถึงว่าธาตุไฟด้วยนะคะ อืม ไม้เท้าเนี่ยแทนถึงธาตุไฟ จิตวิญญาณและแรงขับในชีวิต แต่ว่าคุณอาจจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับว่าชัดเจนหรือเด็ดขาดหรือมั่นคงแน่วแน่มากกว่านี้นะคะ บน บนเส้นทางที่คุณเลือกเดิน เอ่อ แล้วก็ชีวิตที่คุณเลือกที่จะใช้ในแบบที่คุณต้องการ คือผมขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ อย่าโกรธอุ้มนะ อ่ะ การที่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ หรือพัฒนาตัวเอง มันจะมีคนที่คุณเคยปฏิสัมพันธ์ด้วยนะคะ อ่า บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบใจว่า เอ้ย ทำไมคุณต้อง ต้องเปลี่ยน ทำไมคุณต้องไป ทำไมคุณถึงต้องเป็นแบบ เอ่อ ทำ ทำไมคุณถึงต้องทิ้งพวกเขา อะไรประมาณนี้ค่ะ จะมีบางคนที่คิดอย่างนั้นนะคะ อ่า แต่อุ่มอยากจะเหมือนว่าทิ้งคำถามให้คุณลองไปถามตัวเองต่อนะคะ อ่า ถามตัวเองจนกว่าจะได้คำตอบว่าชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณหรือขึ้นอยู่กับคนอื่นหรือคนเหล่านั้น คำตอบอยู่ที่ตัวคุณค่ะ มาที่ข้อความต่อมานะคะ อุ่มใช้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ ขออนุญาตค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลให้กับ Collective ด้วยค่ะ มีสิ่งใดที่ Collective ควรที่ต้องทราบในตอนนี้บ้างคะ <laughs> ได้มาสามใบนะคะ อ่า โอเค ใบแรกนะคะกับ Ghost นะคะ Regret แล้วก็ Jack O'Lantern นะคะ Protection แล้วก็ Vampire นะคะ Emotional Intelligence จริงด้วยบางคนอาจจะเคยเจอนะคะ หรือกำลังเจอ หรือกำลังรู้สึกว่าถูกอดีตตามหลอกหลอนนะคะ อ่า คุณอาจจะเจอ Energy Vampire นะคะ อ่า หรือพวก Narcissist นะคะ หรืออย่างที่ผมบอกอะ กับ กับไพ่ The Wolf นะคะ ว่าเออแบบคุณอาจจะเจอแบบคนที่หวังดีแต่ประสงค์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย อืม สิ่งที่คุณจะป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือธาตุดินในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณ ใช้ความนิ่ง ความสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะ เน้นย้ำอีกทีหนึ่ง เพราะเมื่อใดที่คุณนิ่ง คุณจะพบทางออกให้กับปัญหานั้นๆเสมอค่ะ ขอคำแนะนำจากจักรวาลเพิ่มเติมค่ะ เบอร์สิบสองนะคะ กับ The Hangman Six of Swords ก็ยี่สิบนะคะ Judgment บอกว่าขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยจริงๆนะคะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าคือ คือบทเรียนที่ผ่านมาของคุณอ่ะ มันโหดหินนะ อ่า แต่ว่ามันก็คุ้มค่านะคะ คุ้มค่าเหนื่อย คุ้มค่าปวดหัว คุ้มค่าน้ำตา คุ้มค่าหยาดเหงื่อแน่นอนค่ะ อืม สิ่งที่คุณเสียสละไปไม่ว่าจะเป็นอัตตาในรูปแบบไหนก็ตามนะคะ อ่า ได้นำพาคุณเข้าสู่ชีวิตใหม่นะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ บทเรียนโหดหินนะคะ ความเจ็บช้ำเจ็บปวด ความผิดพลาดล้มเหลวเหล่านั้นเนี่ย ได้ช่วยยกระดับปัญญาญาณแล้วก็ปรีชาญาณของคุณให้สูงขึ้น อย่าลืมขอบคุณความเจ็บช้ำความเจ็บปวดเหล่านั้นนะคะ ที่ช่วยให้คุณได้พัฒนาแล้วก็เติบโต เอาล่ะ แล้วนี่ก็คือข้อความทั้งหมดที่จักรวาลต้องการที่จะบอกกับคุณให้ทราบในตอนนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย